อืม อันนั้นปลาอะไร
ไหน
ปลาสลิดเนี่ย
ใช่
เออปลาสลิด
ใช่75
อันนี้ปลานิลอันนี้ปลานิล
ปลาสวาย
อ๋อ แล้วอันนั้นล่ะคะ อันนั้นปลาอะไร
อันนี้ปลาอะไรพี่ ปลากระบอก
อ๋อ
สี่ตัวพี่
ลูกค้าลุมเลย
80ครับ
อุ้ย
ของผมสองตัวนี้ครับ35ไหมครับ
อันนี้ตัวหนึ่งจ้ะ
เรียบร้อยครับ
อันที่สองครับ นี่ครับ
ไหนก็ได้ครับ
นี่นะครับ
ของเจ้าเดียวกันเลยใช่ไหมคะเนี่ย ไม่ที่ไม่เห็น
ขายดี
เอาเลยครับ ผมมาสองคน
4 อันกับอันนี้6ค่ะ
ลิฟต์สองตัวเด้อ
เอาเงินไปก่อน40เราได้ตังค์แล้วจะเอาอะไรของไม่ต้องเอา เรียบร้อยแล้วนะ
170 90กับ80
พี่ครับ
ปลาพวงนี่มันปลาอะไรเนี่ยสวายนี่สวายเหรอ
พี่ครับ
นี่สวายเหรอนี่คะนี่คะ
นี่ผมแหนมสั่ง
170
สองชิ้นครับ นี่นะครับ
พี่อันนี้ชิ้นเดียว
อันนี้ปลาสวายใช่ไหม
ใช่
นี่ครับผมนะครับ35 บาท ครับ
อันนี้3 ตัว
นี่ไม่เอาเลย
เอาเลยครับ เนี่ยสองตัว ได้ฮะ
พี่อันนี้ชิ้นเดียวจ้ะ
ลงกระเป๋า
อันนี้ใช่ไหมคะ ตัวแค่นี้ใช่ไหมคะ
เอาผม40เมื่อกี้
พี่ชิ้นเดียวค่ะ ไม่ทำเลย
เป็นนี้ของพี่อะไรมั่งเนี่ย